เอาละบ่
อืม
โอ้ ทาวันข่อยกับบ่คือไผเลยนี่
นี่ว่าตรงนี้มันหวานอยู่นี่
ฮะ
นี่นี่
มึงเลย
นี่แล้วนี่
บ่เหลือกับวันมันเขาวานกันบ่เนาะ ไอ้บ่าวเจ้าเคยเห็นข่อย ทาวันสูตรพิเศษข่อย บ่มีทบบ่มีหยัง
โอ้มีแต่แห่ปลาซิวตัวนี้
จับได้ก็หวานเลย
ของไม่ ว่า มีพวกคุณอีก
ดูถูกมันก็แตกได้ล่ะ
เออกูได้ว่าอย่าง
<laughs> ยังเรา ถือกูบ่
ยังเราได้อยู่
ทางน้อยบ่ พี่ห้าวไม่สิงุ่มดีป่ะ น้องเบา
ลองไปเต้นมันก็ได้
ฮะ
เอาเลยเอาเลย
หลายเกิน ไปหน่อยไหม ไปไปไป ได้ปลาแล้วก็ก้อยตัว นี่ครับได้ปลาเรียบร้อยใหญ่มาบานเสียบใช่ครับ เอาวิลล่ามาด้วย เอออย่าไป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 มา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  เฮือนหาเจ้าได้นั่นมันเป็นเฮือนเฮาเนี่ยมา มาแม่ อู้หวงดีปะ เอา พอดีอาบน้ำให้วิลล่าเรียบร้อยเลยครับนี่ สระผมให้หอมๆเลยพวกนี้ ยังเนียน เอามือคือเก่าครับบ้านดนโสกปรกอีกคือเก่า จะขึ้นอยู่บ่พาไปกินลาบปลาต้มปลาปะ ตบมือ ตบมือ เอาขึ้นไปอีกสั้นหนึ่ง บ่ถือใจ ไปไปไปพอละพอละ ต้มปลาปะ
เสียบอยู่
เอา เอาเอาเอา
ปล่อยหอยที่นี่
เอาเอา เอา เอา
โอ้อาตาโดน แค่พี่
หืม
โอ้ยปวดทางเสียบแล้วว่าเอาเอาแบบ
ฮะ ฮะ
เจ้าซาเจ้าเฮ็ด มันโดนแล้วนะ
ย่านบ่ย่านบ่
เอาหน้ามันไปว่าเจ้าสามคิวเหรอ
ว่าจะเฝ้ากินได้เขานะ
เป็นยัง
มันสิอิ่ม
โอ้
<laughs> โอ้ดิ เออ
เอาแม่เจ็บเอาไปได้กินเหล้าแล้วไป
อืม
กินน้ำกัน
นั่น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 
โอ้ยกินก้างปลาไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวทิ่มให้ หมาที่นี่
ใจเย็นๆนะดอก นั่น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  เอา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 
นี่บวก
คือยิ้มมันสั่น
คือหอดแต่อีตัวนั้นแล้ว มาหอดเลย แล
จะขาบเกลือวิลาวะเนี่ย
ตัว
นั่งไหนพี่นั่งพี่เลย
มาครับมามา
โอ้ ไม่บอก
แม่
ตาดำ
มาจะพาจำน้ำต้มปลากินได้ไหม
พี่แตะมานั่งพี่
โอ้อย่าเตะเด้ออย่าเตะย่านหมากับย่าน เป็นได้เทียบแซ่บปะ
จับลงมาอีกเลยตัว
ไม่ใช่ครับงามมากแท้งาม
โอ้ลูกสาวเคยมักเคยด้วยนะ
อืม
โอ้ย มา นี่ของอีหลามัก เบ้าก็มักบ่
มักอยู่ แต่บ้าน ยำเด็กไปบอกไก่คนอื่นๆเขาบ่มัก
เขาบ่มักกันนี่สิ
อืมต้มสมปลาแล้วแซ่บ เดี๋ยวชิมก้อยปลาเสพก่อนครับ
มึงส่งเป็นตะเพ็ดว่ะ
โอ้โห
เอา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 มันบ่เฮ็ดหยังดอกมันบ่เฮ็ดหยังมันบ่ขึ้นมาบ่ได้
ฮะ
ใจเย็นนะดอก
ไม่ให้กินหรอกเดี๋ยว กินกระดูกไม่ได้
ใจเย็นๆจ้ะ
นี่
นั่นแหละแล้วเสียเลย
กิน
ได้ไปเว้นยัง สองกล่องหรือสองกล่องนาเทียง
มาแล้วครับเด้อทุกคนเด้อทุกช่องครับผม
ทุกช่องเลย มามาบรรยากาศดีเลยเนาะ มากินข้าวน้ำกันมันก็แซ่บไปเด้
กินผู้เดียวมันแซ่บเด้
บ่แซ่บแล้วเหงา
มันก็ติดโควิดดอกมาติดพร้อมกันหลายคนเนาะในการเลย
มา
เจียเลย
จบว่า
อืม
เอาไป
โอ้ยเสียดายบ่เอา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 
โอ้
กินให้หมด
น้องวิลล่า
เป็นมักเด้นี่
มักพักเกษตร
อ่า
สาวที่บ้านบ้าน
ไม่บนเลย
แต่หน่อยคือกันเลยกับวิลล่าเถอะ
<laughs> ว่ะ
ไม่
โอ้อ่ะ
ยัง
คือเอาข้างแนวเนี่ยเด้อ
น้ำของนัง
น้ำไม่ใช่ละเปล่า ขอน้ำหนะครับ
มึงมาของความ
รุ่นนี้มันธรรมดาเอาเอาเครื่องนึงเด้ออ่ะเด้อ
สองบาท
สิบสองบาทประตูห้าบาทก็ว่าคักแล้วทางนี้
คือช่วงผมปลา
เอาว่าเจ้าที่ไหนกันนะ
ครับ
ขออนุญาตนะครับแล้วยังบ่ได้อ่านครับ กินข้าวก่อน
ถาแป๊บนึง
ถึงว่า
โอ้น้องวิลาชอบกิน
นี่ซ่อมมา
ผักเกษตร
อืมมักเด้
ที่ว่าฟังสาวที่บ้าน สั่งเทละหาโลคน
ยัง
นี่เดี๋ยว
<laughs> เอาไปอย่างไรเลย
เราสิเฮ็ดแกะไว้ใส่ตู้ไว้เด้
อ่า
สั่งข่อยแน่สั่งใส่งานงานบ่ให้ข่อยน้ำเลยเลยหาโลก็ได้
เอาอย่างว่าเพิ่นมาก่อน
ว่าสั่งหาโลก็ได้ใส่บ่ไปทำไม
จะจี
ผักเกษตรนี่
บ่กันนักเยอะดิ
อืม
เทียบขี่รถบ่ฮอดสองโลเนาะ
นี่พอดีกินเลย
โอ้ยนี่เดียวหนาเงี้ยนี่เดียวห้าวหนาเงี้ยนี่เดียวบ่เอิ้นนัก
เอาไหมเอาไหม
บ่แกะแกะให้เราเลยไหมแกะ
เยอะดิ
โอ้สั่งแกะพร้อมบ่
อืม
อืมกิโล
แกะ
กิโลจังหวะ สามบาท
อืมว่าเดี๋ยวจะมันว่า อย่าว่าไป
กิโลสามบาทไปเอาหากิโลไป เอาไปเอาสิอ่ะ เฮ็ดเฮ็ดส่งแล้วไป
จะขึ้นมาเดียว
ปากกันแย่ง
เฮ็ดส่งแล้ว
โอ้บ่เอาเลยวะ <laughs> บ่กินข้าวเลย
โอ้ย
มักแห้งเลย
มักมักกะทิน
อืม
อืม
เขาบ่กินเลยบ่น่าให้ก่อนเลย อันนี้เป็นตัวเลยวะเชฟ
บ่แล้ว
คือ
เครื่องทอน
โอ้ใส่หมดแดงพร้อมตัวเนี่ย
ใช้หลายหนุนแสบ
อืม
นัว
เอาง
ที่เขา
ยังไงไอ้ของของจะไปเลย
อืม
ยิงเขาก่อนเอาอยู่รัดขึ้น
ผู้ใดเป็นหมู่ห้องทองกันลงไปสอบแล้ว
นี่ครับตั้งสองไอ้ไม้ทั้งกัน
เออ
ธุรกิจไปด้วยครับ มดแดงยังไม่ตายพร้อมเลยโอ้ย
ไปห้องทองไปทาง
หืม
ไป ใจเย็น
เพิ่งเมียเพิ่งเมีย
ฟังครับเอง
มึงเนี่ยพอเอาเนี่ย บังไว้อยู่อืมกินกินกิน
ก็สิยาผมคิดไหม
โอ้
ไอ้หลามนั่งนี่ก็ได้ไหม
อันนี้กินกับ
ย หน่อยเลย
กับอะไรอะไรเนี่ย กับก้อยปลาป่ะ
ก้อยปลา
อยากกินปะเนี่ย
อืม
อืมพูดอะ
เอากันข้างแข่งกับก้อยเนื้อมึง
อืม
ยันหมาอยากกิน อืม
ดอกคา
อืม เราที่รายการเลยครับ
โอ้ย
โอ้ยแซ่บดิ
อืม
กระเทียม
เผายังไงเฮ้ยเผา
กระเทียม
อืม
กระเทียมมะเขือ
เผา
มาสมพักเลย
เป็นแล้วบ่
บ่เป็นเลย
<laughs> บ่เป็นมันได้ดิ โอ้ยแซ่บต้มปลากระแง่งดิเนาะ
อืม
มันล้างมือคือคนกัน
บ่
โอ้น้องเป็นโดดแซ่บ
มาล้างมือกันได้เด้อสมพัก
แบบ เดี๋ยวเหลียวไปเห็นเลยคือครับ
แล้วแต่
บรรยากาศ
อ๋อ
ดีดี
ผู้คันเป็นบ่เป็น
เอาแม่ไม่เขาถ่ายพี่
บ่
ผู้ คันรู้บ่เป็นเนาะ
นี่เป็นได้วันนี้
เป็นป่ะ
อย่าอย่า
นี่เบิ่งไหม
ให้มันตาย
อย่าเฝ้ากินอิ่มไปเนี่ยเราต้องกินสักชั่วโมงสองชั่วโมงค่อยๆกินไปเรื่อยนะมันยังบ่อิ่มแน่น
เรากิน น้องปลาบ่เป็น มันหวานเลยบุ
เรื่อยๆ นวดนะ
นี่ชุ่มเลย เนี่ย
โอ้พอดีครับแต่ต้มต้มปลากันเลยก้อยปลากระแซ่บครับผม
เอากันเลยเอา เอากันเลย
อันนี้น้องมิตรไลกินกัน มะกระถินครับผม
อืม
โอ้ขอโทษครับขอโทษขอโทษ
เห็นบ่น่ะ นางเอกเฮาบ่ได้เด้มักอีหลีเด้อืมเพิ่นน่ะ
อืมโอ้อยู่เลย
เขาบ่กิน อันเห็นเพิ่นนี่แล้วนะ
อืม
เดี๋ยวพ่อไปหาเก็บมาให้เอาเยอะๆเลย แต่อันนึง
ไอ้ใหม่ไปเอาอีท่าไหนเนี่ย
ฮะ
ช่วงนั้นมันกินหมักเกษตรพอดีป่ะ
บ่ครับไปกินเหล้าเวลา
เข้ากัน
อืม ก้อยปลาเชียดทุกอย่างเลยครับ
ว่าเป็นตัวเหมือนว่ามัน
แต่ว่า สำหรับเจ้าก็สิพอดีเนาะแต่ของข่อยอยากเผ็ดจักหน่อย
อืม
ตื้อไอ้บ่าวตืมพริกซะอีกก็ได้ไหม
เออไม่ได้ นาย
ว่าไว้ปรุงพอดี
นายวันนี้มานำเป็น
บ่ข่อยกินข่อยบ่กินเผ็ด
มือโยนใต้ไฟ มือน่ะแซ่บ
มันก็เลยเป็น
มีมือเดียวแซ่บ
แต่แซ่บอยู่
ไอ้มาคนละเทื่อเหมือนอ่าไม่ได้ไป
ครับอันนี้ครับ
มีมือเดียวละแซ่บมือนั้นแต่ว่าแซ่บ
อ่า อ่ากับ
ย้อนยังบ่รู้แต่ว่า มากันเดี๋ยวผมก็อยู่ที่คนแซ่บอย่างนี้
โอ้ต้มมันนี่ก็จะมันแซ่บคักแซ่บแน่เนาะ
คำ
ต้มก็คือได้กันคือกันด้วยต้มก็เลยโอ้ ต้มปลากระแยงแล้วปลาหนังครับ
มาบอกให้กาว่าลาป่ามันยันเลยว่าลาป่าเห็นเขาเห็นยัน
โอ้ฟังเสียงกันเลยครับผมโอ้โบกใหญ่โพด
เออกูสิ เออใจเย็นอาใจเย็น
อืม
อืมโบกเนี่ย
เจ็บใส่เหี้ยไปใส่ปะยังอยู่หนองอยู่วะเนี่ย
โอ้หิวเขา ลงวัดอะไรกินเขาเดียวเด้ เจ้าเอาเจ้าเอาเนาะ
นี่แล้วปั้นกินแล้วปั้นกินน้อง ปั้นกินกัน
มีแบบมือไปไฟ เห็นเรากินข้าวใหญ่มือแล้ว
อืม
หิวเข่าว่าสันมอวะ
นี่ของเรา
แต่
ได้ป่าแล้ว มีคนย่างหอยกินพร้อม
ให้กามาไป
หืม
ให้กาถึงเข้าไป
โอ้ยยำไม่ได้นางเอกมันมีหลายอยู่ยำแต่ว่า
น้องยันได้รับไปเนาะ
อืมเอามา
ยันขวดได้เนาะหมายถึง
ตำมุงกระแซบ
เดี๋ยวเลยครับเดี๋ยวผมไล่อ่านทีหลังครับกับสองไม้พร้อม คุณนายพร้อมครับโอ้สุดยอดสุดยอด
อืม
อันนี้ไม่ได้ไล่คนเนี่ยเจ้าไล่ผู้เดียวโอ้ย ขันมักจะเหรียญจะเฮ็ดจังซี่
เดี๋ยว
นี่พักกันแซ่บ
มวยรับเพื่อนไหม
ไกลไหน
อืม
แซ่บหอย
เดี๋ยวเฝ้ากินนะ
บังกล้องพร้อม
ไกลไปไหม
งามเด่น
ไปลูกไป
เอา
ไปให้ดู
ผมมักแต่ถ้วยบ่
ไป อ่าไปลูก
ก้อนเฮาดีแล้วก็เด่นไอ้เด้
บอกว่าอยากให้กินแล้วมันจะมันคาคอ
แม่
เอาที่บุญให้มื้อนั้นเจ้าเฮา
หมาลอยซ้ำ
มันบ่น้อยเด้นี่
เดี๋ยวมัน มันยั่งเด้เอามันกระดูกไก่กระดูกกัน เป็ด เรียบร้อยไก่ หมาตัวซ้ำนี่
มันเลย
ยิ้มแล้วบ่
มันมากินหมดเลย
เอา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 น้ำเอาน้ำต้มปลาบ่
มาเด้อแมวมาเด้อ อืม น้ำกล้วยป่าถึงกันแซ่บ
ไม่ได้ตำหู
มันว่า
ผักบุ้งก็แซ่บครับ
อืม
นานานานั่น นาเอาทางออกบ้าน
ว้ายน้องวิลล่ายังอร่อยเลย
ต้นต้นเสียนไม่ว่าแซ่บเด้
ได้แล้วเนาะ
อืม
จบเรื่องก่อนโอ้สมมติตัวนั้นมา
ได้หลาย ได้หลายพร้อมลูกขายก็
อืม
ขายนั่นแหละ
ผักเกษตรก็งามงามครับผมผู้ใดมักผักเกษตรน้องมิล่ามักโดยเต็มร้อย
อิ่มแล้วนี่หลายครั้งแล้ว เรียนแล้วเอาไป
คืออยากจำหูแล้วแบบ
แซ่บบ่
ใส่คำหลวงยันเพชรนะเขากินเลย
แซ่บไป สวงเล่นหมายว่าแซ่บไหม
อ่ะ
เจ็บไส้จะกินกันแต่เจ้าแล้วเก็บท้องจะกินเผ็ดบ่อืมเพราะจะเก็บท้องมา
แซ่บ
อย่าเล่นแบบ
เรา ผมเฮ็ดเฮ็ดเผ็ดอยู่แล้วเนาะ อืม
บางคนฝันคงให้ไม่พร้อมเด้เพิ่นว่าบ่ฝันนำแรง
โอ้ยอยากแล้ว
อืม
พอว่าเจ้ากินเผ็ด ลืมตัวนี้
เดี๋ยวครับผม เอามาให้ดูใกล้ๆเลย